เฮ้ยฟิวขอนั่งด้วยดิ เฮ้ยทำไมขาวจังอะขอจีบได้เปล่า
โหแกดูแลตัวเองก่อนดีไหมอะ เขาไม่ชอบคน ผิวสีอะ
เป็นไงวะเพื่อน
แห้วอ่ะเพื่อน
ก็ดูแลตัวเองดีวะ ไปกลับบ้าน
ท็อปดูดิ น่าสนใจว่ะ การันตีขาวไว ขาวทันใจใน7 วัน ไม่ขาวจริงยินดีคืนเงินด้วย
เฮ้ยมันจะขาวจริงเหรอวะ
ไม่รู้ว่า เดี๋ยวลองไปดูไลฟ์สดเขาก่อน
เออเอาดิ
อันนี้นะคะ คือขาวแท้100%นะคะ แบบ คือแบบว่าถ้าไม่เห็นผลจริงคือแบบรับประกันเอามาไม่ขาวภายใน7 วันยินดีคืนเงินเลยค่ะเพื่อน
สวัสดีครับ ผมสนใจครีมขาว100%นะครับ
ลูกค้าสนใจตัวไหนคะ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
อ๋อที่ไลฟ์สดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันขาวจริงไหมครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลูกค้าขาวจริงค่ะเห็นผลจริงค่ะ
โอเคครับ
ยินดีคืนเงินค่ะ
กี่บาทครับ ไหนลองดูดิ มันจะขาวจริงไหม เฮ้ยท็อปมึงดูดิอะไรไม่รู้คันเลย
ใช่ครีมที่ซื้อมาเปล่าวะ เห็นเขารีวิวโดนกันเต็มเลย ลองโทรกลับไปหา มันดูดี
โอเค เดี๋ยวกูลองโทร ไม่รับโทรศัพท์ว่ะ โทรไม่ติดเลยว่ะ
ที่ชมคลิปไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าคำพูดหรือว่าสื่อโฆษณาต่างๆ ไม่อยากให้ทุกคนหลงเชื่อง่ายๆนะคะ ฉะนั้นควรไตร่ตรองให้ดีก่อนซื้อหรือตัดสินใจหรือนำมาบริโภคค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดี
ครับ